เจ็ดสิบหก ครับ ปรัชญาเตชาวงศ์ครับ ยู อาร์ ซี Garage อ้วนรถซิ่งกา คันนี้นี่ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าสถิติของรถคันนี้คือ แปดจุดแปด
เมื่อสักครู่เช็คโซเชียล
ครับ
คุณอ้วนรถซิ่ง
อ่า
บอกว่าสู้แค่ระเบิดครับ
โอ้โหอะไรน้ำอะไรเนี่ย
ระเบิดโชว์แล้วครับ
ครับผมอดเลย
จอดเลยครับ ถ้าอย่างนั้นขอประกาศเลยครับ Street Truck ตันสี่กับ Pro หนึ่งจุดเก้า นำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับ Street Truck ตันสี่ Pro หนึ่งจุดเก้า นำรถมาที่ parc fermé เวลานี้ครับ
ถอยไปเลยครับตอนนี้
โอ้โห run แรกไม่มีเวลาครับ อ้วนรถซิ่งครับ ไม่มีเวลากวักมือครับรถนักแข่งเรียกฮะนักแข่งเรียกครับ โอ้โห ชิบหายฉายที่นี่ครับ ต้องดับเครื่องกับน้ำมันใช่ไหมพี่ปังเช็คให้ผมหน่อย
ลองชิมดู
น้ำมันแหละทั้งนั้นนะ น้ำมันครับ สู้แค่แตกแตกแล้วครับท่าน ยังไม่ทันไปไหนเลยครับ burn ปุ๊บพังปั๊บ burn ปรุบปุ๊บปั๊บพังปรุบปุ๊บปุ๊บฮะ โอ้โห ต้องถอยครับ